ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดง Special ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอกาสหนึ่งที่ปิดตาย อาจนำไปสู่โอกาสหนึ่งที่เปิดกว้างเสมอ เหตุการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม ซึ่งยูไนเต็ดมีมหากาพย์โยงกับโรนัลดินโญ่ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลเหมือนกัน ท้ายที่สุดแฟนผีอกหักทั่วโลก นักเตะที่เราหมายปองไม่ได้ย้ายมาชูเสื้อก่อน deadline แต่โลกก็ไม่ได้ทำให้เราหมดหวังขนาดนั้น เพราะการไม่ได้โรนัลดินโญ่ทำให้เราสร้างหนึ่งในสองนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเวลาต่อมาที่ชื่อคริสเตียโนโรนัลโด สิบเจ็ด ปีต่อมาสถานการณ์คล้ายเดิมเกิดซ้ำอีกครั้ง เมื่อยูไนเต็ดที่ใกล้กับการคว้าตัวเจดอนซานโชมานานถึง หก เดือน ท้ายที่สุดแล้วเส้นทางกลับไม่บรรจบกัน แต่กองทัพปีศาจแดงก็เตรียมอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ แม้พวกเขาจะพลาดได้ตัวปีกค่าตัว หนึ่งร้อย กว่าล้านปอนด์ แต่พวกเขาอาจจะกำลังพยายามสร้างปีกคนใหม่ ค่าตัว หนึ่งร้อย กว่าล้านปอนด์ด้วยตัวเอง ฟาคุนโด เปเยตรี อ่านออกเสียงตามผู้บรรยายลีกอุรุกวัย ซึ่งละเสียงตัว เอส ไม่ใช่ดาวรุ่งที่ไม่มีใครรู้จักเสียทีเดียวครับ อันที่จริงเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรมานานมากแล้ว ทุกคนทราบดีว่าลาตินอเมริกาเป็นขุมทองของนักเตะดาวรุ่ง บรรดาทีมที่มีเครือข่ายแมวมองทั่วโลก มักจะส่งทีมงานมาหาเพชรแท้เพื่อเจียระไน โดยเฉพาะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองของยูไนเต็ดเอง เพนารอลต้นสังกัดของเปียตรีรู้ศักยภาพของตัวเขาดีครับ นี่คือตัวริมเส้นที่เล่นได้ทั้งสองฝั่ง แต่จุดเริ่มต้นของเขาคือปีกขวา ฉะนั้นอาจจะบอกได้ว่านี่คือปีกขวาแท้ๆที่โอเลกุน่าโซชากำลังตามหาอยู่ เขามีทั้งการควบคุมบอล ความเร็วและทักษะ สถิติการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้อยู่ที่ เก้าจุดห้าหก ครั้งต่อเกม ซึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ เขาสามารถพาบอลกินแดนคู่ต่อสู้ได้ไปอันดับ สาม ในลีกอุรุกวัย แต่จุดที่น่าสนใจกว่าคือสถิติการครอสบอลที่ สามจุดสามสาม ครั้งต่อเกม ซึ่งอย่างที่เราทราบกันครับ ก็คือยูไนเต็ดนั้นยังขาดตัวริมเส้นที่ครอสบอลได้อย่างสม่ำเสมอ จากการวิเคราะห์ชัดเจนว่าเปตรีสามารถครอสบอลได้หลากหลายมิติครับ โดยเฉพาะการครอสแนวลึกหรือว่า Early Cross ที่ยูไนเต็ดขาดหายไปนานแสนนานตั้งแต่หมดยุคของเดวิดเบคแฮมไป ซึ่งก็ไม่มีใครที่ครอสบอลแบบนี้ได้อีกเลยครับ แต่ตั้งความหวังว่าเปตรีจะครอสบอลได้แม่นเท่าป่าเบ็กซ์นะฮะ แค่จะบอกว่าน้องมีสไตล์การเล่นที่พร้อมจะเปิดบอลจากทางด้านขวาได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งการไปสุดเส้นและจ่ายคัตแบ็กกลับมา หรือว่าการกะระยะเปิดบอลโด่งซึ่งเข้าศีรษะเพื่อนได้ไม่เลวเช่นกันครับ ด้วยฟอร์มที่น่าจับตามองของเปตรีครับโรนัลโฟ คาตินโย รองประธานสโมสรเพนารอลจึงจำเป็นต้องตั้งค่าฉีกสัญญาของเปตรีให้เป็นเรื่องเป็นราวครับ ซึ่งถูกเซตไว้ที่ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งเส้นทางของเจ้าหนูรายนี้อาจจะไม่ได้บรรจบที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วล่ะครับ ถ้าข้อเสนอจากโอลิมปิกลียงทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสไม่พังลงไปซะก่อนครับ ซึ่งลียงเองนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ สี่จุดห้า ล้านยูโร บวกกับโบนัสอีก หนึ่งจุดแปด ล้านยูโรครับรวมๆแล้วเนี่ยเปนารอลมีสิทธิ์ได้เงินจากลียงอยู่ที่ สิบ ล้านยูโร หรือว่า เก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับแต่ปัญหาอยู่ที่การเจรจานั้นมาล่มเอาในช่วงท้ายครับ เพราะเพนารอลนั้นต้องการเก็บนักเตะเอาไว้จนถึงเดือนธันวาคม ขณะที่ลียงต้องการคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมทันทีครับ เรื่องนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวของเปตรีเองก็มาทราบเอาในวินาทีสุดท้ายครับ ตอนที่เขาตีตั๋วรอเดินทางซื้อตั๋วไปที่ฝรั่งเศสแล้วฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เดินทางไปไม่ได้ ถ้าต้นสังกัดอย่างเพนารอลยังไม่อนุญาตครับ มีการโหวตกันภายในบอร์ดบริหารของเพนารอลอย่างเคร่งเครียดจาก สิบ เสียงครับ มีเพียง สาม เสียงที่เห็นด้วยกับการไปค้าแข้งที่ลียงของเขา ส่วนอีก หก เสียงนั้นไม่เห็นด้วย และสมาชิกบอร์ดอีกหนึ่งรายงดออกเสียง เหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวของเปรีถึงกับใจสลายครับ คุณพ่อและคุณแม่ของเขาติดต่อไปยังสโมสร ระบายความรู้สึกว่าการไม่ได้ย้ายทีมของเปรีในครั้งนั้น ส่งผลต่อสภาพจิตใจของบุตรชายของพวกเขามากมายเพียงใด ในเวลานั้นฟาคุนโดรู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วครับเขารู้สึกว่าเขาหมดกำลังใจที่จะพยายามต่อไป จากเด็กที่เตรียมใจจะไปโลดแล่นที่ฝรั่งเศส แต่สุดท้ายความฝันนั้นสลายไป เขาติดต่อไปยังมาริโอ โซเลกุย ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่รับตำแหน่งต่อจากดิเอโก ฟอร์ลัน เขาขอแขวนสตั๊ดครับ เขารู้สึกยอมแพ้ เขาอยากกลับไปอยู่กับพ่อแม่ เขาอยากเจอพ่อแม่ที่เขาไม่เห็นมานานนับเดือนมากกว่า โซเลกุยจึงยอมให้ฟากุนโดออกจากโลกฟุตบอลไปสักพักหนึ่งครับ แต่โอกาสของฟากุนโดก็ยังไม่หมดลงสักทีเดียว เพราะดีลที่ล่มลงของลียงนั้นทำให้หลายสโมสรในยุโรปยิ่งสนใจในตัวเขามากขึ้นไปอีกครับ หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ติดต่อขอสัญญากับเขา และพร้อมฉีกสัญญาเขาด้วยค่าตัว เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โดยเพนอรัลยังจะได้ส่วนแบ่งในการขายต่อหรือว่า Sell on Clause อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยูไนเต็ดแบ่งจ่ายเงินสำหรับเปตรี สอง งวดครับ คืองวดของปีนี้และอีกงวดคือช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพนอรัลยังคงต้องการเก็บตัวนักเตะไว้อีกปีครับ พวกเขาพยายามจะถามยูไนเต็ดแล้วว่าสามารถทำได้ไหมยูไนเต็ดปฏิเสธครับ ทีมของเราต้องการนักเตะไปทันทีเหมือนกับลียง พวกเราจำเป็นจริงๆครับ เพราะพวกเราต้องการปีกขวา และเพนอรัลเองก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจฟากุนโดซ้ำสอง ท้ายที่สุดครับ พวกเขาจึงปล่อยเจ้าหนูรายนี้ไปตามหาความฝันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนเรื่องที่ว่าเจ้าหนูรายนี้ครับจะขึ้นทีมชุดใหญ่ที่ยูไนเต็ดได้เลยหรือเปล่า เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากเอวาริสโต กอนซาเลส เลขาธิการของสโมสรครับว่าเจ้าหนูวัย สิบแปด ปี จะเข้าไปเป็นตัวเลือกของโอเลกุนนาโซชาทันทีครับดิเอโก ฟอร์ลัน อดีตดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นหนึ่งในเพื่อนซี้ของโซชา เป็นคนที่คัดเจ้าหนูรายนี้ให้เรากับมือ และแม้กระทั่งตำนานนักเตะละตินอย่างฮวนโรมัน ริเกลเม่ ยังออกมายกย่องเปียตรีว่าเป็นเด็กที่กล้าหาญและไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นในชีวิต ซึ่งนี่คือนักเตะในขนบของ United Way อย่างแท้จริง นักเตะที่ไม่ได้มีต้นทุนมากมาย แต่ต้องการมาพัฒนาตัวเองเต็มที่และทุ่มเทเต็มร้อย เพื่อความฝัน เพื่อครอบครัว และเพื่อสโมสร เมื่อสิบกว่าปีก่อนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะชอบนักเตะแบบนี้มาก และแน่นอนว่ามันไม่ต่างอะไรกับกุนซือคนปัจจุบันของเราอย่างโอเล่กุนนาโซชา อย่างที่เราทราบกันครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ปีกค่าตัวกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างเจดอนซานโช แต่เหล่ากองทัพปีศาจแดงก็รู้ดีว่านี่คือโอกาสของเราอีกครั้ง ถ้าทุกอย่างเป็นใจ เราจะสร้างปีกที่แกร่งที่สุดในโลกอีกคนขึ้นมาในอนาคต เราจะรอดูนายเติบโตอย่างเข้มแข็ง และเราเชื่อว่านายจะรักยูไนเต็ดและทำเพื่อยูไนเต็ดด้วยหัวใจ ฟาคุนโด เปเยตรี